โอ้ my god โหลดมาแบบนี้ ภาพจะบักหรือเปล่าไม่รู้นะอ่ะแล้วก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับพี่คิวนะ วันนี้เรามาอยู่กันใน mod Friday Night Funkin' vs Kiryu นะผม ไปกันโหลด <laughs> วันนี้น่าจะทำคลิป3คลิปเลยอะคลิปอีกคลิปลงอยู่ อันนี้คือผมอัดก่อนนะ อัดดองไว้อะแล้วพอคลิป เล่นเกมกับคุณเทนลงเสร็จปุ๊บผมก็จะลงคลิปนี้นะผมโอเคมา ผมขอตั้งค่า option แป๊บหนึ่งละกันนี่ มีคุณคิริวยืนอยู่ตรงนี้ <laughs> ฮ่าฮ่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ save and exit เอาละครับ เพลงของคุณคิริวนี่ไม่แน่ใจว่ามันมีเขียนไหมนะนี่อะ ไม่ไงล่ะ hard ไปเลยมา มาทั้งทีต้องเล่น hard มาแล้ว ผมจะเล่น4 นิ้วนะ พัดลมอาจจะมีเสียงนะผม
シャドウ切り裂くアクセルきしむハイウェイシティ助手席うつむく憂いといたナイフのような俺を包み My sweet baby の出るようなパストやフューチャー俺が塗り替えてやるさ行こうぜ。
เป็นไง เล่นได้โคตรโหดเลย นี่ขนาดในโทรศัพท์นะเนี่ย ยังกดมั่วได้ใจขนาดนี้ แล้วมั่วได้ถูกด้วยนะ รอดด้วย <laughs> ฮ่าฮ่าคิดริว ไปเพลง2พอปกติ T2 1 go ใช่ไหม แต่นี้ T2 1 fight สู้เลยทีเดียว เดี๋ยว boyfriend นายกลัวอะไรมันไม่มีฟ้าผ่าไม่ใช่ น่าหมดสิ ตาตาตา คิริวมันเป็นนักโจ มากๆเลยอ่ะ โอ้ยี่ซะด้วย น่ะ หลอดเงี้ย เป็นขนาด36 MB นะทุกคนนะ ไม่ใช่ดิ36 บิตเนี่ย ไฟอ่ะ ทำไมเป้าคิริวมันดูตรงๆนะทุกคนเราเล่น <laughs> อย่าติด18บวกนะ อย่าบอกนี้อันนี้ดาเมดาเมนะ
だけど簡単にはテルは降らないぜ。だけど簡単にはテルは降らないぜ。
มาดิ ปะจะเข้ามาเลยครับผู้ชาย ดาเมโลดาเมดาเมโย
け強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。
เฮ้ยเขาเท่ทุกคนเพลงไม่โคตรแบบอยากเล่นดีกันดาเมดาเมอะทุกคนโคตรพอเลยอ่ะนี่เกินไม่รู้ว่าเพลงมีแค่นี้หรือเปล่านะ เฮ้ยอยากรู้ว่าเพลงมีแค่นี้ป่ะ เอาจริงมีเพลงแค่นี้ครับผมงั้นเรามาขอเล่นดาเมดาเมอีกรอบนะ <laughs> ชอบไปตรงดาเมดาเมเนี่ยแหละ
3, 2, 1, 5.
อ้าวเดี๋ยว ผมกดผิดมันอยู่วีค2คุณคิริวมาเล่น มา <laughs> คิริวอย่างงั้นเหรอ มาลองดาเมดาเมกับฉันหน่อยเซ่ โฮเฮ
レールから外れた
เจ้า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 
不良品の野良犬さ。だけど簡
ไม่พลาดเลยครับจังหวะนี้ไม่พลาดไม่พลาดเจ้าเจ้าเจ้า
テルは降らない
เสียงฟ้าผ่าว่ายังมีอยู่เลย
だけど簡単にはテルは降らないぜ。
พลาด2ตัวทุกคนมาเข้าสู่ดาเมดาเมกันเลย
ダメダメダメよダメなのよ。あなたが好きで好きすぎてどれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。
โจ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะผมว่า แล้วเดี๋ยวผมนั้นต้องไปแล้วล่ะเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปแล้วล่ะ นะผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วก็ทุกคนอาจจะเห็นปกคลิปนะฮะว่าทำไมมันมีตัวละครผู้หญิงนะตัวละครสาวดุ้นผมเองนะครับผม ต่อไปนี้จะไม่ใช้ตัวผู้ชายแล้วใช้ตัวสาวดุ้นดีกว่า สาวน้อยนะน่ารัก นะทุกคน แล้วก็สำหรับ mod ในวันนี้นะครับ สู้กับคุณคิริวนะ ขี้ริวนะ ขี้เล็ดตูดกันเลยทีเดียวนะ เพลงดาเมดาเมเนี่ย โอ้โห อย่างเพราะนะไพเราะเพอพิง กระจิ้งกระจูมามากเลยนะผม แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะ <laughs> ตั้งนานเพิ่งพูดขอตัวลานะสำหรับวันนี้ไปตั้งหลายรอบเลยนะเนี่ย โอเคงั้นก็บ๊ายบายทุกคน Let's go กดไลค์กดแชร์ด้วย